ดีจ้าตัวเองผมยาซีนแน่นอนคนที่ติดตาม Yes I Go ก็ต้องรู้อยู่แล้วถูกต้องไหมดูมาอวดมาอวดโอ้โห โอเคคลิปวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมอยากจะทำมันมากๆตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะหลายคนถามว่ายาซีนประเทศที่คุณชอบไปมากที่สุดคือประเทศอะไร โหมันเป็นคำถามที่ตอบยากมากๆแต่ประเทศที่ทำให้ผมรู้สึกอบอุ่นที่สุดเนี่ยผมมองว่าเป็นประเทศ ประเทศตืดผมเคยสัญญากับตัวเองแล้วนะว่าคือผมจะไม่มีวันไปประเทศไหนซ้ำจนกว่าผมจะไปแบบเก็บไปทุกทวีปเยอะเท่าที่ผมจะเก็บได้อะแต่ประเทศไหนที่ทำให้ผมผิดสัญญาได้อะแสดงว่าประเทศนั้นมันมีความหมายกับผมจริงๆ และหนึ่งในนั้นก็คือประเทศญี่ปุ่นซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมไปไหนมาไหนไม่ได้เนื่องจากว่าวิกฤตโควิดนี้ก็เป็นมุมหนึ่งของห้องนอนผมเป็นโต๊ะที่ผมทำงานอะไรอย่างนี้ด้วย โดยคลิปวันนี้เนี่ยนะจะเป็นการรวมสิบสถานที่เที่ยวญี่ปุ่นที่คุณไม่ควรพลาด คือประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ ใหญ่และก็เป็นประเทศที่ มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายแต่ละภูมิภาคแต่ละเมืองเนี่ยแม้แต่แต่ละตำบลอ่ะยังมีเสน่ห์ที่แบบ เดี๋ยวเพื่อนๆไม่รู้ว่ามันคืออะไรถูกต้องไหมว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูว่าทำไมยาซีนถึงรู้สึกอย่างนั้น ไปชมกันเลย คลิปแรกเลยที่ผมอยากจะมาพูดถึงคือ arashiyama คือ arashiyama เนี่ยนะมันเป็นเมืองหนึ่งอยู่ในเมืองโตเกียว Hello kyoto ใช่มันอยู่เมือง kyoto โอ้โหผมสลับตลอดเลย ซึ่งเป็นเมืองที่ผมชอบมากๆมันตรงสเปคในการใช้ชีวิตของผมเลยเสียงใบไม้เสียงแม่น้ำเสียงโซ่จักรยานเสียงนก ตอนนี้นะผมอยู่ที่ arashiyama ซึ่งเป็นเมืองหนึ่งของจังหวัด kyoto มันเป็นเมืองที่ผมชอบ Slowly down, yeah. Yeah, thanks. Oh, again. Woo. ผมไม่ค่อยได้พายเรือแบบนี้เลย เพื่อนๆก็รู้ใช่ไหมเวลาผมพายเรือที่บ้านอ่ะมันไม่ใช่มีตัวล็อกแบบเนี้ยเป็นไม้พายไม้เดียวอ่ะเอาจริงๆโคตรไม่ถนัดเลย คือแม่น้ำคือโคตรสะอาดอ่ะเห็นสาหร่ายยันด้านล่างเลยคือขยะแม่งไม่มีเลยเว้ยคือน้ำอ่ะนะมันจะไหลจากด้านบนลงมาแล้วก็ลงไปด้านล่างตรงนั้นอ่ะ แล้วก็สถานที่ที่สองที่เราไม่ควรพลาดนะ Bamboo Forest ก็คือเป็นป่าป่าไผ่ มันก็อยู่ใน arashiyama เหมือนกัน ตอนนี้ผมอยู่ที่ arashiyama ซึ่งผมจะพลาดไม่ได้เลย ที่จะต้องถ่าย Bamboo Forest มันเป็นป่าไผ่อะคือมันอยู่ใน Guinness Book ด้วยนะ เป็นธรรมชาติที่สุดยอดมากๆ จุดนี้อะนะ จะเป็นโซนที่มันค่อนข้างวุ่นวาย เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะมากๆ นี่แหละเป็นจุดที่ผู้คนจะถ่ายรูปกันเยอะมาก เพราะว่าซ้ายขวามันจะเป็นไม้ไผ่อย่างชัดเจนเลย ก็เป็นทางตรงกลางอะถ้าเพื่อนๆดูคือแต่ละคนถ่ายรูปยากมากๆ มันจะมีฉากหลังเป็นคนติดมาด้วย แล้วก็ถ้าหากว่าผมเดินทางนี้มันก็จะไปโผล่ทางวัด ผมจะเดินทางนี้ ชอบมากที่คนน้อยๆแบบเนี้ย ผมเชื่อว่าหลายๆ คนอยากรู้ว่าด้านในมีอะไร ผมก็คงจะเดินเรื่อยๆ เพราะมันเป็นที่ไม่มีคน นี่ก็เป็นสวนดอกไม้ ตรงนี้ก็เป็นที่ที่เขาเดินกันเหมือนกัน สถานีรถไฟเวลารถไฟมาเขาก็จะปิดนะถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยเขาก็มีการเขียนน่าจะเป็นคำอวยพรอธิษฐาน ถ้าคู่รักมาเขียนเนี่ยจะอยู่กันนานๆอะไรอย่างเงี้ย การที่เราจะมาอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็ต้องไปที่ตรงนั้นก่อนบริจาคเสร็จก็เขย่าเขย่าเสร็จอธิษฐาน เห็นไหม เห็นไหม arashiyama มันมีอะไรให้ทำเยอะมากๆ ซึ่งคนที่ไปตรงนี้เนี่ยนะ ส่วนใหญ่ก็จะไปเซลฟี่กับไม้ไผ่ เพราะเป็นไม้ไผ่ที่แม่งโคตรใหญ่จริงๆอ่ะ แล้วโคตรสูงเลยอ่ะ และสถานที่ที่ สาม นั้นก็คือ fushimi inari ก็คือมันเป็นคล้ายๆแบบศาลเจ้าที่ผมให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าผมอยู่ในโลกนารูโตะเลยว่ะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปยังศาลเจ้า fushimi inari ซึ่งเป็นศาลเจ้าที่สำคัญสำหรับคนที่นับถือชินโต ในหมู่ศาลเจ้าอินาริเนี่ยนะศาลเจ้านี่คือใหญ่ที่สุดเลย จุดเด่นก็คือมันจะมีเสาสีส้มอะร้อยเรียงกันเป็นอุโมงค์เลยแล้วดูดิ ผู้คนที่นี่เขาก็ล้างมือบางคนก็ดื่ม บางคนก็ขอพร มันไม่ใช่น้ำสกปรกนะ มันเป็นน้ำสะอาดที่ไหลจากลำธารบนภูเขามาเลยอะน้ำแร่ด้วยซ้ำเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูเห็นไหมจิ้งจอกเก้าหางมาแล้ว ตรงเนี้ยเป็นจุดที่ผู้คนถ่ายรูปเยอะมากๆ มันจะเป็นเสาอย่างเงี้ยเรียงกันหมดเลย โปสเตอร์ไหนๆที่จัดโปรโมชั่นให้มาเที่ยวญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเขาก็จะถ่ายรูปกันตรงนี้แหละคือมันจะเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คของ kyoto เลยนี่ไงจิ้งจอกเก้าหางที่ผมบอก นี่เขาก็จะเป็นชื่อที่เขาแกะสลักตรงเสาก่อนที่เขาจะมาบริจาค ออกมาจนได้เราจะไปขึ้นที่ภูเขาอินาริ ดูแม่น้ำ ไปกันต่อเอาให้สุดเลย ขึ้นไป เหนื่อยจริงๆทางเดินใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเรา เดินวงนอกก่อนนะ แล้วค่อยเดินวงใน โอเคนี่คือจุดสูงสุดแล้ว เป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆและสถานที่ที่สี่ที่ผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยผมไปญี่ปุ่นผมอยากได้รับไอความเป็นญี่ปุ่นผมชอบมากๆเมืองที่ผมชอบก็คือเมืองชิงะ ผมจะพาเพื่อนๆไปตกปลา ผมนะมีความฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะว่าอยากจะตกปลาที่ญี่ปุ่นแล้วก็ทำบาร์บีคิวไปเลยตอนนี้ผมอยู่เมืองชิงะเมืองชิงะเป็นเมืองที่ผมชอบมากๆเพราะว่ามันสงบนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีดูดิในรถบัสมีแค่ผมคนเดียว อาริงาโตบ๊ายบาย I wanna rent fishing stuff.
Fishing fishing
I wanna fish.
うん。
I wanna make barbecue. I wanna eat.
ルアー。
Which one is the best? Okay, I am Musashi fan.
え え
A big fan.
Many many fish area. こっちは big fish area. 頑張って。
ผมไม่ถนัดเลย ถ้าเป็นที่บ้านผมอ่ะ ผมจะทำทางซ้าย ผมจะไม่ใช้ทางขวา โอ้เริ่มไกลแล้ว เริ่มไกลแล้ว หลังจากที่จะครบหนึ่งชั่วโมงแล้ว คือแม่งไม่ได้สักตัวเลย มันจะเอาปลาที่ไหนย่างล่ะนี่มันตกปลาไม่ได้ เบ็ดที่เนี้ยเขาจะไม่เขาจะไม่มีตัวล็อกอ่ะ เราไม่สามารถกระชากได้อ่ะ I don't get any fish. I wanna return back. Okay, no barbecue.
Uh, my boss go to station.
Oh, really? Thank you. Uh, ありがとうございます。 Okay. Yeah, はい。สวัสดีครับโอ้สุเกะ
魚食べました。
โอ้บายบายありがとうございます。 <laughs> คือเขาดีมากๆ พาผมมาเที่ยวแทนอ่ะเออ Oh my god โอ้โหอืมโห คือสาหร่ายเห็นชัดเจนเลยอ่ะとても綺麗 Yeah, bye. I really appreciate that. Thank you so much. Bye bye. Have a good day. เราตกปลาไม่ได้ เราย่างไม่ได้ เราก็ไปซื้อปลากินกัน โอเค อยากกินสองปลาเนี่ย ถึงที่พักแล้ว ไม่ต้องปรุงอะไรเลย รสชาติอร่อยมาก อืม ใครที่เป็นคนชอบตกปลาเนี่ยเมืองนี้ห้ามพลาดเลย เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆสำหรับผมที่สุดแล้วเว้ย สถานที่ห้าเนี่ยนั่นคืออะไร เป็นบ้านจริงๆของนินจาสมัยก่อนเลยคือนารูโตะเป็นการ์ตูนในฝันของใครหลายๆคน สมัยเกม พี ทู เข้ามาแรกๆอะเพราะว่าผมเกิดในยุค เก้าสิบ ไง กูอยากจะเป็นนินจานารูโตะสักครั้งว่ะ ผมกำลังจะเดินไปที่เป็นบ้านของนินจาจริงๆเลย ซึ่งในบ้านของนินจานั้นมีอะไรมากมายเลย มีทั้งอาวุธ มีทั้งห้องลับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้ถึงชีวิตของนินจา
หมู่บ้านนินจา
โอ้ ชานินจา นินจาเขาจะดื่มชานั้นทุกๆวัน เพื่อให้ตัวเองแข็งแรงแล้วก็ชาญฉลาด ซึ่งเนี่ยผมกินแล้วผมรู้สึกแข็งแรง เขาก็บอกว่าในสมัยสงครามเนี่ยนะ นินจาเขาเอาไว้ไปสืบข้อมูลความลับของศัตรู แล้วก็เขาก็มีทักษะ ในการลอบสังหารอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็พอเวลาสงครามผ่านไปนินจาก็ค่อยๆหายไป สิ่งสิ่งนี้เนี่ยนะนินจาเอาไว้มาที่ถนนเพื่อให้ศัตรูเนี่ยมีปัญหากับการเดินทาง ไอเนี่ยนะเขาเรียกว่าชูริเคนคุไนเนี่ยมีอยู่สองชนิดเขาจะเอาไว้เจาะผนังหรือว่าเวลาปีนต้นไม้เนี่ยเขาจะเจาะที่ลำต้นแล้วก็เดินขึ้นเดินขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนี่คือดาบปืน แต่ว่าใต้บันไดมันจะมีประตูลับอืมว่าไงน้องสาว โอ้มีประตูด้วย อ๋อทำได้แค่แปดครั้งหนึ่งสองสามสี่ เห็นอะไรหลังคาไหมเออดูเป็นรอยหมดเลย ว้าว มันมีหลายลายมากๆดูดิ อืม ว้าว I hate you bro ลูกที่เจ็ดเชื่อยังมือแม่นดีน้ำมันสุดท้าย ไม่เป็นไร ยังไงก็โดนครั้งหนึ่ง yeah มันคล้ายๆนารูโตะ Thank you Yoichi Michio Have a good day Yeah bye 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 ผมยังไม่แกะเลยเนี่ยโคตรเสียดายไม่เป็นไรเดี๋ยวแกะให้เพื่อนๆดู โอ้ แหลมเหมือนกันนะทุกคนแต่ไม่ได้แหลมเหมือนปลายมีดแต่คือแบบ ถ้าด้วยความแรงอ่ะผมว่าจิ้มหัวได้เลยอ่ะจริงๆหมู่บ้านนินจาเนี่ยในญี่ปุ่นมันมีหลายกลุ่มอะนะหน้าที่ของนินจาจริงๆเนี่ยเพื่อไปสืบความลับของกลุ่มที่เราจะทำสงครามด้วยบ้านที่ผมไปเป็นบ้านจริงๆเลยไม่ใช่บ้านปลอมๆมีอายุเป็นพันปียังมีห้องลับไม่คิดว่ามันจะเป็นห้องลับอ่ะคิดแค่ว่าให้มันคือห้องอะไรอย่างเงี้ยสถานที่ที่หกคือเป็นสวน nara ในอดีตเนี่ยมีประวัติเกี่ยวกับพระพุทธรูปเยอะมากๆและก็อีกเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวชอบก็คือเป็นเมืองที่มีกวางอยู่ทั่วเมืองเลย nara เนี่ยมันเป็นเมืองที่มีวัดเก่าเยอะมากๆ และก็อีกหนึ่งอย่างที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะก็คือเป็นเมืองกวางอ่ะ กวางที่นี่คือเดินบนถนนเดินบนอะไรได้หมด แล้วก็กวางที่นี่เนี่ยมันจะมีการคุ้มครองพิเศษห้ามใครไปทำร้ายมัน I want ten Yoichi Nishio. Have a good day. Yeah. เราไปหากวางกัน มาแล้วตัวแรกชิว bro โอ้ชอบชอบหนาแก้อีหนาแก้อีทุกคนนี่นี่อันนี้โอ้คือมันไล่ผม โอ้มึงกินเยอะละโอ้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 ช่วยผมแจกได้ไหม เยอะๆเลยระวัง
กระโดดใส่
อ่ะเยอะๆไปเลย
คุณขอบคุณครับ
โอ้ take it. You Japanese?
Oh no. Chinese.
Chinese. Oh, 我我是泰国人。
Thank you very much.
Just just take it for free. I I just bought like one hundred pieces, so help me, help me. ผมจะไปที่กวางตรงนี้ Only one. Yeah. ถ้าอยากกินก็ข้ามมาไอตัวนี้ไรตัวนี้ไรโอ้ไอนี่มันข้ามมาจริงๆเว้ยนี่นี่นี่วู้วู้วู้ดูมันไล่เป็นฝูงเลยเพื่อนๆผมโดนปล้นโอ้โหดูมันชนตูดผม ดูดูหรือไม่ก็มันก็โรคจิตอ่ะ ดูดิ กินไหมอ่ะถ้าจะกินก็เอาดิ นี่นี่นี่โอ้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 มันกัดตูดผม โอ้เว้ยไม่กัดกางเกงกูดิ ไปแล้ว ผมไปแล้วไม่ไหวแล้ว ดู เมืองแห่งนี้นะเขาจะดูแลกวางเป็นพิเศษ ถ้าคุณไปทำอะไรให้กวางเจ็บไปขับรถชนกวางอย่างเงี้ยคุณมีความผิด ผมโดนกวางงับตูดด้วย แต่ผมเนี่ยชอบมากๆ และสถานที่ที่เจ็ดเป็นสิ่งที่พวกเราไม่ควรพลาดเลย เขาเป็นคนที่ทำโมจิเป็นแชมป์ในรายการทำอาหารมาหลายแชมป์มากๆ เห็นร้านด้านหลังผมไหมร้านเนี่ยนะคือมันเป็นร้านที่โด่งดังมากๆในประเทศญี่ปุ่นเคยไปแข่งแล้วก็ได้แชมป์หลายปีมากๆ คือเขามีการโชว์ที่แบบว่าจุดเด่นไม่เหมือนที่อื่นๆ
さあ、ここからどうなるかな。うん。すごい。
Can I have a box? Yeah.
อืม นุ่มมาก เป็นโมจิไส้ถั่วนะทุกคน อืม อืม ผมชอบมาก อร่อย โหคือมันนุ่มจริงๆอ่ะ ผมไปเจออาหารตุรกี
Çok ara yerler.
Merhaba.
Merhaba.
Can I have one? I just back your country. Where are you in Turkey?
Do you know Black Sea?
Uh, It's like beside Georgia.
Yeah, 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 Georgia, yes.
Uh, I love the foods. That's, I miss Turkey food, man. Cool. ราคา หกร้อย ถ้าตีตังไทยก็ประมาณเกือบ สองร้อย บาทอะนะ แต่มันเยอะจริงๆ This money
Thank you very much.
ว้าวอืม มีพลาดโดนนิ้วบ้างไหม ผมว่ามันก็ต้องมีบ้างเลย คือโคตรนุ่มอ่ะ ไม่รู้มันทำยังไงของมัน ชื่อร้านชื่อว่านากาทานิโดะสถานที่ที่ แปด ที่ผมไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดเช่นกัน พิพิธภัณฑ์แผ่นดินไหว พิพิธภัณฑ์สึนามิ ตึกด้านหลังผมเนี่ยมันเป็นตึกรวบรวมเรื่องราวสึนามิที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่น คือตอนนี้ผมอยู่เมือง kobe ถึงแม้ว่า kobe จะเกิดสึนามิตึกนี้จะไม่เป็นอะไร เพราะมันสร้างมาเพื่อรองรับสิ่งเหล่านั้น คือแต่ละจุดนะนะเขาก็จะมีเรื่องราวใช่ไหมตึกเนี่ยถูกทำลายด้วยไฟไปหมดเลยอันนี้เขาก็บอกประมาณว่าอิฐจากตึกบ้านเนี่ยนะถูกถล่มออกมากลายเป็นชิ้นๆ แล้วก็อันนี้คืออิฐจริงๆที่เขาเอาออกมา รูปภาพผู้คนช่วยเหลือ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี่อาหารที่พวกเขากิน เป็นอาหารกระป๋อง คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเจออะไรร้ายแรงเยอะนะ แต่ทุกครั้งที่เจอพวกเขาจะกลับมาแข็งแรงมากขึ้น ก็เหมือนกับเราก็เช่นกัน คือคุณจะไม่มีวันประสบความสำเร็จถ้าคุณไม่ล้มเหลว
これ顔出したんですけど、娘が乾燥した時になってるっていう。
เกิดแผ่นดินไหวปุ๊บ เขาก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และก็ในระหว่างนั้นเขาก็ช่วยกันสร้างเมืองใหม่ แล้วเวลาผ่านไปปุ๊บ เนี่ย ผู้คนก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม มีการขายของอะไรอยู่ในบ้านกันอย่างมีความสุขเหมือนเดิม ใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิม ประเทศก็พัฒนาขึ้น ที่ผมจะพาเพื่อนๆไปดูทะเล วู้ <laughs> Fighting keep fighting คนที่เนี่ยเวลาเขาอยากเล่นอะไรนะ คือพ่อแม่อะไรเขาก็ support อะโคตรสะอาดทะเลดูดิ น้ำคือแบบไม่มีขยะเลยอะเห็นยันพื้นเลยนะ ถ้าเพื่อนๆดูดีๆอะผมได้ไปถามพนักงานด้านในอะ kobe อะเกิดเหตุการณ์บ่อยมากๆเลย คุณไม่คิดจะย้ายไปหน่อยเหรอ เขาบอกว่าจะย้ายไปได้ไงล่ะ ก็นี่มันบ้านเกิดฉัน Kobe เนี่ยเป็นเมืองที่เกิดแผ่นดินไหวเยอะมาก เนื่องจากว่าเมืองของมันอยู่ตรงกลางของรอยต่อของแผ่นดินน่ะ คือเพื่อนๆต้องเตรียมจิตใจไปด้วย เพราะคุณไปคุณจะหดหู่เขาจะโชว์เรื่องราวจริงๆเลย หน้าจอทีวีของเขาไม่ใช่หน้าจอเหมือนโรงหนังนะ เขาทำมาเพื่อเหมือนกับเวลาเราดูแล้วให้อารมณ์เหมือนกับเราอยู่ในแผ่นดินไหวเลยอะ และก็สถานที่ที่เก้าเนี่ย ถ้าคุณเป็นแฟนคลับของแฮร์รี่พอตเตอร์ แฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยเป็นหนังในฝันของใครหลายๆคนแม้กระทั่งผมรู้ไหม ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่ Universal Japan ป่าซ้ายขวาเนี่ยมันก็สร้างมาให้อารมณ์เหมือนกับว่าเป็นโรงเรียนแฮร์รี่พอตเตอร์เลยเห็นไหม เพื่อนๆจำรถคันนี้ได้ไหมที่แฮร์รี่กับรอนวิสลีย์เขาจะมามหาลัยไม่ได้ เนื่องจากว่ามีที่เป็นเอลฟ์พ่อบ้านอ่ะ เขาไม่ต้องการให้แฮร์รี่มา แล้วแฮร์รี่กับรอนก็ขับรถมาชนต้นไม้หนึ่ง อันนี้ไอ้ร้านของเล่น มีช็อกโกแลตด้านใน ขนมอะไรที่อยู่ในแฮร์รี่พอตเตอร์เขาก็จะทำมาคล้ายๆนั้นเพื่อมาขาย แล้วก็สิ่งที่ผมจะกินคือ butter beer เบียร์เนยไม่มีแอลกอฮอล์ Let me take one. Yeah. Oh, Thailand. Yeah. สวัสดี <laughs> ありがとうโอเคนี่ <laughs> Yeah. Yeah. โอเคนี่
ありがとうございます。
มันเป็นอะไรที่กลมกล่อมมากๆ Sirius Black ลุงของแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นรูปตรงกลางคอยขยับได้ ต้นไม้ร้องไห้เนี่ยนะ ที่อยู่ภาคสองอะต้นนี้สามารถทำยาทำให้คนที่โดนแช่แข็งจากงูรอดมาได้อะ เนี่ยร้องแล้ว <laughs> อันนี้คือ Old Post ก็คือไปรษณีย์อะนะไอ้สมุดที่มันกัดคนอะโอ้ โอ้น่ากลัวจังเลย อันนี้คือภาคสี่ถ้าผมจำไม่ผิด ผมจำได้ร้านนี้เป็นร้านขายไม้เอ่อไม้แฮร์รี่ พันกว่าบาทไม้นี้เลยใช่ อันนี้ก็เป็นแม่น้ำที่อยู่ล้อมรอบปราสาท แม้แต่แมวผมยังชื่อแฮร์รี่เลยรู้หรือยังว่าผมชอบมันแค่ไหนซึ่งบางคนเนี่ยนะไม่ใช่แฟนแฮร์รี่พอตเตอร์แต่พอเขาเข้าไปปุ๊บต้องกลับมาดูแฮร์รี่พอตเตอร์คือก้าวแรกที่คุณก้าวไปอ่ะมันให้อารมณ์เหมือนกับตัวคุณจริงๆอยู่ในโลกเวทมนต์เลยมีเครื่องเล่นมันให้อารมณ์เหมือนกับเราเล่นในควิดดิชจริงๆอ่ะเครื่องเล่นแบบวิววิวเครื่องเล่นแบบเสียวๆอ่ะเราเล่นในเครื่องแบบนั้นแล้วแล้วเราใส่แว่นอีกสามมิติตอนที่เครื่องเล่นมันจะลงอ่ะภาพที่เราเห็นตอนนั้นคือเหมือนกับแฮร์รี่กำลังจะตกลงดินอ่ะมันให้อารมณ์แบบ และก็สถานที่ที่สิบสถานที่สุดท้ายก็คือตลาดโคโรมอนอยู่ที่โอซาก้าเขาขายอาหารเต็มไปหมดซ้ายขวาและส่วนใหญ่จะเป็นอาหารแบบทะเลอ่ะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดคุโรมอนนะ ซึ่งไอ้ตลาดแห่งนี้นะเป็นตลาดที่เก่าแก่และก็มีชื่อเป็นอันดับต้นๆของโอซาก้าเลย เดี๋ยวผมกินส้มก่อนดีกว่า Can I have one? Yep. Wow, thank you so much. Amazing. หอยเนี่ย สองพัน บาท ตกตังไทยก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาท แค่หอยเม่นชิ้นเดียว ปลาปลากระเป้า ตัวหนึ่งราคา เจ็ดพัน บาท What is this? You. Oh, can I one? Yeah. Wow, cool. อืม อร่อยมาก Um, can I have green melon? Thanks. One. Yep. Thanks. โอ้ ค่อนข้างร้อนมากเลยนะ มันเต็มปากเลยอ่ะ คือรสชาติมันนุ่มมากๆ โคตรนุ่มเลยรสชาติหอย เนี่ย ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ ผมอยากกินในนี้ว่ะ Uh, let, let me take small because I'm pretty full. What is this?
Sea urchin.
Oh, so if one, can I try only one? Ooh. อันนี้คือโชยุ แล้วก็วาซาบิ วู้อาริงาโตะขอกินเปล่าๆก่อนนะ ครั้งแรกนี่นะที่ผมกินเนื้อเม่น อืม มันนุ่มมาก มันละลายในปากเลยอะ กุ้ง อืม โอ้โห มันมัน อิ่มสุดๆไปเลย เม่นไอ้นี้ไม่ใช่เม่นที่อยู่ในป่านะ ที่มีอะไรแหลมๆด้านหลังอ่ะ ไม่ใช่ ไอ้นี่คือเม่นทะเล จริงๆมันก็สุดท้ายแล้วสิบ แต่ผมถือว่าเป็นพิเศษแล้วกัน เพราะว่าผมจะมาตอบโจทย์คนที่เป็นทาสแมว ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ผมไปคาเฟ่แมว ตอนนี้นะผมอยู่ที่เมืองนัมบะของโอซาก้า ผมจะพาเพื่อนๆไปยังคาเฟ่แมว หกสิบ นาทีพร้อมเครื่องดื่ม หนึ่งพันสามร้อย เยน กดกระดิ่ง Thanks.
Please come here.
Mango juice, please.
Mango juice.
And one cat snack.
What is
one thousand five hundred.
Please read here.
Sure. ช่วยล้างมือด้วยสเปรย์ก่อนจะจับแมวโอ้รูปแมวเหมือนกันเนี่ย วิธีการทักทายก็คือ Wow, she's cute. จริงๆผมหมายถึงเขาด้วย ดูมือแมวนี่กำลังมองหน้า Wow. ดู Ooh, okay, just take it, it's yours. Yeah, this cat's hungry. No? Oh, finally. Ooh.
ดูดูมันเรียกดูมันเรียก ดูชอบมากเลยหูพับ Scottish Fold ใหม่ คือตัวเนี้ยนะจะเรียบร้อยมาก ส่วนตัวนี้มากับแฮร์รี่แมวที่บ้าน ชอบขู่ตัวอื่นแล้วแย่งขนม ตะกี้นะตอนที่ผมมีอาหารมันมาหาผม หนีหนี ชัวร์นี่คือบ้านของมัน โอ้มีที่ขี้ด้านล่างด้วยเห็นไหมผมชอบหน้ามันมาก
Okay.
คือแบบว่าหน้าไม่รับแขกเลย วิธีการให้แมวนั่งบนตักเนี่ยก็คือให้เอาผ้าขนหนูวางบนตัก ก็เดี๋ยวมันจะมานั่งเองเนี่ย สุดท้ายมีคนมานอนละ อย่าไปไหนจงหลับหลับหลับ อยากอยู่นานๆมากๆเลยพอเรามีแมวนอนอยู่เนี่ย แต่ต้องไปละ Thank yeah you too thank you so much bye bye ผมออกมาแล้ว จะบอกว่าเขาทำดีมากๆ กลิ่นแมวกลิ่นขี้กลิ่นแบบความเป็นแมวไม่ได้กลิ่นเลย เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีโอกาสเนี่ยอยากให้มา แมวแต่ละตัวของเขาเป็นแมวหายากแมวที่สวยมาก แมวบางตัวผมดูได้อย่างเดียวแตะไม่ได้ ใครที่แตะได้ก็คือต้องมีบัตรสมาชิกบัตรทองเหมือนกับไอตัวนั้นมันเป็นแมวแมวบอสของร้านเลยอะโหห้ามพลาดเลยคนที่ชอบแมวเนี่ยคุณจะบ้ามากๆเลย คุณไม่แทบไม่อยากจะออกไปไหนด้วยซ้ำอะโอเค ทุกคนนี่ก็จบแล้วถึงการรวบรวม สิบ สถานที่เที่ยวญี่ปุ่นที่คุณไม่ควรพลาดถ้าหากคุณมา ผมไม่สามารถเอาทุกอย่างมารวมในคลิปนี้ ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มาจากประสบการณ์ทั้งหมดจริงๆของผม ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับคันไซ ญี่ปุ่นมันมีหลายภูมิภาค แต่ญี่ปุ่นมันจะแทนคำว่าฮอกไกโดคันโตคันไซฟุกุโอกะหรืออะไรสักอย่างมันมีหลายภูมิภาค ผมก็ไม่ได้เซียนขนาดนั้น แต่รู้ไหมผมไปคันไซตั้งสองรอบอะรอบแรกก็ประมาณ สามสี่ ปีที่แล้ว แล้วรอบที่สองก็ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาก่อนที่โควิดจะเข้ามา บอกไม่ถูกมันเหมือนกับว่าโลกความเป็นเด็กของผมกลับมาอีกอีกครั้งหนึ่ง ในยุคที่ต้องรอการ์ตูนเสาร์อาทิตย์หลังแปดโมงเช้าเก้าโมงเช้าการ์ตูนโดเรมอนการ์ตูนโคนันดราก้อนบอลอะไรอะเวลาผมไปญี่ปุ่นมันทำให้ผมอะย้อนกลับไปยังยุคนั้นๆอะมันเป็นอะไรที่ผมแบบ ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ปลอดภัย ญี่ปุ่นอ่ะเพื่อนๆไปคนเดียวได้เลย จะไปรอบที่สามเนี่ยให้โควิดหายก่อน <laughs> แล้วเจอกันใหม่ครับ ผมเชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกคน